พอดแคสต์คุยกับลุง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุยกับลุงนะครับ ครั้งนี้เรามาพูดถึงเรื่องผลไม้ครับลุงตุ้ยครับ
ใช่ วันนี้จริงๆแล้วประเด็นที่มันมาเป็นเรื่องนี้ก็คือ ลุงป๊อกเนี่ยที่บ้านแกไปปลูกทุเรียนขึ้นมา ลงในโซเชียลเพื่อนๆถามกันเต็มเลย เฮ้ยป๊อกกินบ้างกินบ้างขอ
เออใช่
pre-order ขี่ pre-order ผมว่าป๊อกมันคงฟังจนลุงป๊อกฟังจนงงเสร็จ
ครับ
เฮ้ยป๊อกทำไมมันไม่มีของมาขายวะ
เออ อ่า
เริ่มเป็นคำถามแล้ว ประเด็นมันคือทุเรียนครับ เราเคยได้ยินทุเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่
ผมเคยได้ยินตลอด
อ่า
ผมเกิดมากับ ผมมีหมู่บ้านค่อนข้างทำธุรกิจหมู่บ้านเนี่ยที่จังหวัดนนท์
ครับ ครับ
ผมอ่ะส่วนตัวเลยไม่เคยกินหรอกไอ้ก้านยาวนนท์มันรสชาติเป็นไงที่บอกลูกสามหมื่นห้าหมื่นเนี่ย
แพงแพงมากใช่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 
คำถามตัวผมเองยังไม่เข้าใจ มึงจะกินกันทำไม ผมก็เลยลองไปถามที่หมู่บ้าน
อ่ะ
คือคือลองถามไอ้ไอ้ฝั่งที่เป็นหุ้นส่วนผมที่เป็นที่อยู่หมู่บ้านว่า
อืม ครับ ครับ
เฮ้ยกินทำไมวะทุเรียนเขาบอกมันได้
ครับ
story
ครับ ส่วนหนึ่งครับ
คือคือคือผู้ว่าไปตัดด้วยกันเราไปแจกลูกบ้านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยต้องล็อกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเค
อ่า อ่า ครับ
story ก็ story
ครับ
แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเขาบอกทุเรียนมีหลายพันธุ์มากเพราะตัวผมเองเนี่ยปลูกต้นไม้ก็ไม่เป็น
ใช่ อืม
ทำกับข้าวก็ไม่เป็นเป็นแต่ซื้อเขาผมก็เลยอยากคำถามคือ แล้วลุงป๊อกลุงป๊อกไปปลูกทุเรียนเนี่ย ที่ไหนนะปากช่อง
อ่ะ คือ คือเดี๋ยว เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่ามันมีประเด็นเมื่อกี้ของ ของที่ ที่ลุงตุ้ยเล่าให้ฟังคือ ทุเรียนเนี่ยมันก็มีหลาย หลายพันธุ์เนาะ แล้วก็ปลูกในโซน Southeast Asia เยอะใช่ไหมครับ เราก็รู้จัก
ครับ
คือผมว่าจริงๆคนไทยเราเกิดมาก็รู้จักทุเรียนละ คนชอบทุเรียนมันก็จะแบบเรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับไปเลย
อืม
กับ
อืม
คือเป็นลัทธิชอบไปเลย กับกูไม่ชอบเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็พอรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่า ทุเรียนเนี่ย เอ่อ ที่ผมปลูกเนี่ย ที่ปากช่องเนี่ย ก็คือพันหมอนทองครับ แต่ว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปไกลก่อน
ทำไม อ่า
ทุเรียนจริงๆพันธุ์ที่ฮิตฮิตเนี่ยผมเคยได้ยินเนี่ยมีหมอนทองมีก้านยาวมีชะนี
อ่า อ่า ชะนี
ทำไมเอ่อการปลูกเนี่ยแต่ละพันธุ์มันปลูกต่างกันหรอ
คือจริงๆเรา เรา เราต้องแบ่งก่อนว่าความทุเรียนทุกต้นเนี่ย ทุ- ทุเรียนมันมีความยากในการปลูกอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งเป็นไม้ยืนต้น คือต้นหนึ่งเนี่ยจะให้ลูกที่เขาพูดกันในตลาดก็
อ่า
สี่ถึงห้า ปีกว่าจะได้ลูกใช่ไหมครับ มันมีความ
ไม่รู้ครับเนี่ยเลยถามคุณ
ประมาณนี้ก็คือ คือใน ในการที่ ที่ลุงตุ้ย สมมติลุงตุ้ยมีที่ร้อยไร่ ลุงตุ้ยอยากจะปลูกเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็จะมี factor หลายๆอย่างที่ ที่ ที่เราต้องดูหนึ่งคือน้ำสองคือดินสามคือการดูแลต่างๆความห่างของต้น
อืม อืม อืมอืมเข้าใจอันนี้พอพอเข้าใจ
มันก็เป็นมันก็บอกบอกบอกหมดคือโดยโดยเฉลี่ยที่เราปลูกอยู่ที่สวนเราก็จะประมาณหนึ่งไร่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นคือความห่างมันก็จะ
โหเยอะมากเลยอ่ะ
จะประมาณนั้นใช่แล้วการที่เราทำเป็นอุตสาหกรรมอะครับเราสามารถทำได้ออกมาเนี่ยต้นหนึ่งปีหนึ่งอาจจะได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเอ๊ะยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบ เออเยอะเยอะผมผมจำไม่ได้แล้วแต่ทั้งทั้งหมดเนี่ยถ้าทำ ห้าพัน ต้นก็คือแสน แสนกิโลต่อปีอะโดยประมาณใช่ครับประมาณนั้น
อืม
เอ่อ
คำคำถามก่อน
ครับ
ทำไมต้องปลูกหมอนทอง
เออมันเป็นแล้วแล้วแล้วแต่พันธุ์คือถ้าเกิดเมื่อกี้ที่ลุงลุงตุ้ยบอกก้านยาวเนี่ยถ้าที่ผมศึกษามานะคือก้านยาวเนี่ย
อืม
ห้าปีเนี่ยไม่อาจจะไม่มีมีผลเลยนะเขาบอกสิบปีขึ้น
คือคุณจะบอกว่าทุเรียนก้านยาวมันมันมันปลูกยาก
มันยาก เออมันปลูกยากสิบปีกว่าจะได้ลูกอ่ะแล้วลุงลุงตุ้ย ดูแลมันทุกปีเป็นล้านอย่างเงี้ยสมมติมีร้อยไร่ดูเป็นล้านสิบปี <laughs> ลงไปสิบล้านยังไม่รู้จะ return เมื่อไหร่อ่ะ ใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วที่เขาบอกว่าเออตอนนี้มันมีสายพันธุ์ออกไปแบบเป็นสิบสิบสายพันธุ์แล้วจริงไหม
คือจริงๆสายพันธุ์อ่ะมันมันแตกออกมามันก็เหมือนกัญชาแหละคือทุเรียนมันก็มีอยู่แบบเดียวพันธุ์เดียวแต่ว่าพอเวลาไปปลูกแต่ละพื้นที่ดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่น character หลักๆของ
อ๋อ
ทุเรียนปากช่องเนี่ยมันจะมีต่างจากทุเรียนจันทร์จันทร์เนี่ยเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าบ้านทุเรียนเลยก็คือปลูกขึ้นง่ายกว่าที่อื่นเพราะว่าดินเขามีความพร้อมอุดมสมบูรณ์แบบสำหรับทุเรียนขึ้นเลยเหมือนปลูกในบ้านแต่ทำไมผมเนี่ยลุงป๊อกถึงเลือกปลูกที่ปากช่องเพราะว่าหนึ่งคือ
อืม
ปากช่องเนี่ยมันมีพื้นที่มันท้าทายมากดินเนี่ยเป็นหิน
อืม
นะอย่างแรกดินเป็นหินสองคือพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดมาพวกนี้มันแทบจะไม่มีสารอินทรีย์ในดินเลยเพราะฉะนั้นเราต้องตักดินแล้วเอาหน้าดินใหม่มาลงเพื่อให้ดินมันพร้อม
อืม
แล้วเป็นพื้นที่ที่มีลมแรงทุเรียนเนี่ยไม่ชอบลมแรงทุเรียนไม่ชอบแดดลุงตุ้ยรู้ไหมว่าต้นกล้าของทุเรียนเนี่ยสมมติลุงตุ้ยอยากซื้อทุเรียนไว้ลงหลังหลังบ้านวันเนี้ย ลุงตุ้ยอ่ะไปซื้อที่สวนสวนผมแล้วกันสองชั่วโมงมากรุงเทพเอาใส่หลังรถกระบะมาต้นกล้านะตากแดดมาสองชั่วโมงเอาไปปักปุ๊บตาย
อืม อืม อืม
<laughs> วิธีการคือเขาคือการดูแลทุเรียนเหมือนดูแลเด็กเลย
อืม อย่างนี้อย่างนี้แปลว่าผมต้องเอาเอ่อเวลาผมซื้อทุเรียนเอ่อหมอนทองมาลูกหนึ่ง
อ่า
มีลูกมีเม็ดผมกินทุเรียนเสร็จแล้วเหลือเม็ดผมเอาเม็ดเนี่ยไปหยอดใต้ดินแล้วมันจะขึ้นไหม
มันก็มันมันมันไม่น่ามันจะขึ้นได้แหละแต่มันมันมันแล้วแต่ดินด้วยไงคือมันก็มีวิธีการปลูกอะแหละคือต้องทำเป็นต้นกล้าไปแล้วต้องอนุบาลมัน
แปลว่าจริงๆแล้ว
ใช่
อ่าแปลว่าจริงๆแล้วถ้าเม็ดเนี้ย ผมปลูกได้เก่งเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ขึ้นใช่ไหม
มันก็มีสิทธิ์ขึ้นแต่ทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ทุกต้นที่จะให้ให้ลูกได้แบบเยอะบางต้นก็ไม่มีนะ บางต้น
อ๋อ
บางต้นปลูกไปแล้วสิบปีไม่ออกเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการคัดพันธุ์ก็คือคัดยอดจากต้นที่มีลูกเยอะ แล้ววิธีการตัดแต่งคือในในช่วงระยะเวลาห้าปีที่เราดูแลครับลุงตุ้ยเราจะต้องตัดแต่งกิ่งเพื่อไม่ให้เขาโตขึ้นไปในทางสูงมากต้องออกไปในทางกว้างเพราะว่าลูกทุเรียนถ้าถ้าลุงตุ้ยรู้มันก็คือจะเป็นก้านอันเดียวเนาะมันเหมือนเป็นแท่งห้อยลงมาแล้วก็เป็นลูกใช่ไหมการที่เขาออกออกออกไปในทางบนเนี่ยคุณภาพทุเรียนมันจะได้ไม่เท่ากัน
อื ม อืมอืม ครับ อื
ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คืออ่าหลังจากห้าปีสมมติลุงตุ้ยเก่งแล้วอ่ะลุงตุ้ยฝังลงไปแล้วแล้วมันโตขึ้นมาห้าปีติดดอกอ่ะ
ม
มันออกลูกแล้ว
อืม อืม
ทุเรียนเนี่ยคือคือ คือพืชเนี่ยถ้าติดถ้าถ้าติดติดดอกทั้งต้นเนี่ยก็หมายความว่าพืชมันจะตายแต่ถ้ามันติดมันติดดอกที่มันพร้อมจะสืบพันธุ์มันก็โอเคใช่ไหมพอออกมาเป็นลูกแล้วเนี่ยอ่ะทุกอย่างออกมาเป็นลูกแล้วจะเอามากิน ต้องบ่มก่อนนะครับทุเรียนเนี่ย ทุเรียนไม่ใช่ลุงตุ้ยไปตัดมาต้องสุกคาต้นกินก็ไม่ไม่คือเรียกว่าคุณภาพของลูกเนี่ยอาจจะสุกแค่ครึ่งครึ่งเดียว หรือหนึ่งส่วนสี่
เอาแล้วไปบ่มที่ไหนอ่ะ
บ่มก็เขาจะมีวิธีการบ่มฝังผ่าอะไรเก็บไว้ในพื้นที่บนกระสอบอะไรพวกนี้ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงแต่คือมันต้องบ่มก่อน
เอาเหรอ งั้น อย่างนี้เราสั่งใส่ในถังไวน์แล้วมันจะมีรสชาติไวน์เข้าไปในทุเรียนไหม
เอ่อผมคือคือบ่มบ่มมันก็คือหมายถึงว่าการเก็บนั่นแหละแต่มันไม่ใช่ <laughs> บ่มแบบวายไง
อ๋อไม่ใช่บ่มอย่างนั้น
คือคือเราแค่เอาลูกมันมาบ่มไว้ก็คือเอามาทิ้งไว้ก่อนแล้วก็
แล้วแล้วนี่สวนของลุงป๊อกเปิดมากี่ปีแล้ว
มีกรรมวิธี เรา
ปลูกมา
ปลูกมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วแล้วเราก็มีลูกที่เริ่มติดเขาเรียกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือท้องก่อนแต่งแล้วแต่ว่าเราก็ต้องไปตัดตัดดอกทิ้งเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าท้องก่อนแต่งมันเหมือนคือทุเรียนเหมือนคนนะครับถ้าเริ่มออกดอกเป็นสาวแล้วเนี่ยถ้าออกดอกติดลูกแล้วมันจะไม่ค่อยโตแล้วคือเราต้องการให้ต้นเนี่ยมีขนาดโตเท่าที่เราต้องการคือ maximize ในเรื่องของ productivity ของของของต้นเพราะเราทำเป็นอุตสาหกรรมไง อืม
อ่าฮะ
มันก็ต้องแบบเฮ้ยเราต้องให้มันโตระดับนี้คือบางทีอ่ะเราเราปลูกเข้าไปใช่ไหมครับร้อยต้นเนี่ย โอกาสสำเร็จเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่สิบต้นถ้าเราไม่เป็น หรือหรือตายทั้งหมดเลยแต่ว่าส่วนของลุงป๊อกเนี่ยเราดูได้เกินประมาณเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อื
แล้วแล้วทำไมเราถึงปลูกที่ปากช่องเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตอนแรกเนี่ยคือที่ปากช่องเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีความท้าทายหนึ่งคือลมคือแดดคือแห้งความชื้นสัมผัสในอากาศแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นที่จันทบุรีอาจจะแบบ
ม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
คือคุณจะบอกว่าคุณคุณจะปลูกที่ยากเพื่อ
มัน
challenge ตัวเอง
ไม่ไม่ใช่เพราะว่า
เพราะว่าคุณมีที่เหลือผมว่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่า พันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยหมอนทองก็จริงแต่พอมาขึ้นที่ที่ปากช่องเนี่ย ทุเรียนจะมี character ที่ไม่เหมือนเหมือนเจ้าอื่นคือ
อ่าเป็นไง
เนื้อเนี่ยพอบ่มแล้วเนื้อจะแน่นนะครับเนื้อแบบ
อืม
เขาเรียกว่า crispy ข้างนอกอ่าแล้วข้างในนุ่มนะครับแล้วเม็ดลีบคือบางทีทำไปแล้วเม็ดมันใหญ่
แข็งแข็งเลย อ่า
เนื้อน้อยอ่ามันก็ราคาไม่ได้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
นั่นแหละอันนี้สองอันนี้อันนี้สองคือที่เขาเขาบอกว่าทุเรียนปากช่องเนี่ยโด่งดังก็คือทุเรียนปากช่องเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่มีกลิ่นคือกลิ่นน้อยน้อยมากคือถ้าเกิดลุงตุ้ยไปกินพันจันทบุรี
อ๋อ
แล้วเออกินกินกินปากช่องก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า อ่าแล้วไปกินจันทบุรีว่าจะเหม็น
แล้ว จะรู้สึกเหม็นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลายๆคนที่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แล้วแล้วมันมีคนปลูกอยู่แล้วไหม
มันมีคนคนปลูกอยู่แล้วเขาเพิ่งเริ่มปลูกมาผมคิดว่าน่าจะแบบสิบปีก่อนหลายหลายสิบปีก่อนนะที่เขามีปลูกเจ้าแรกๆแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่ปลูกยากแล้วพื้นที่ตรงนั้นส่วนใหญ่เขาก็ปลูกแก้วมังกรอะโวคาโดพอเห็นบ้างข้าวโพดอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเขาพยายามจะไม่ให้ปลูกข้าวเพราะเขาทำโซนนิ่งไว้ก็จะไม่มีปลูกข้าวปลูกได้นิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแต่คือทำไมเรามาถึงที่ที่ทุเรียนที่ปากช่องเพราะว่าลุงตุ้ย
อื ม อืม
ตอนนี้เทรนด์ทุเรียนของเราเนี่ย เมื่อเดือนก่อนสองเดือนก่อนเนี่ยมันฮิตเพราะว่าทุเรียนจันทร์ออกทุเรียนหลักๆในในฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยมันออก
อืม
เขาก็เลยมาขายขายกันแต่ทุเรียนปากช่องของลุงป๊อกเนี่ย
อืม
มันมันติดคาต้นช้ากว่าเพราะพื้นที่มีความชื้นสัมผัสน้อยเพราะฉะนั้น
อ่า
ลูกมันจะอยู่คาบนต้นได้อีกเดือนหนึ่งแล้วเมื่อ supply มันเยอะสองเดือนที่แล้วขายราคาร่วงแต่พอลูกของลุงป๊อกมันมาออกเดือนนี้
อืม ราคาก็จะดี
ถูกใช่ละครับนั่นแหละ
แล้ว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 สุดท้ายนี่คุณขายยัง
ก็เริ่มขายขายไปบ้างแล้วคือหลายๆหลายๆเจ้าก็แบบพยายามมา ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือทุเรียนลุงป๊อกเนี่ยเขาเรียกว่าจองข้ามปีจริงๆคือทุเรียนปากช่องนี่ต้องยอมรับเลยว่าจองข้ามปีเพราะว่าคนกินแล้วออกช้า มีจำนวนคนปลูกไม่เยอะคือเรียกได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับนาฬิกาคือแม่งโคตรเป็น limited edition เลย คือไม่
คือจะบอกว่า
ไม่เยอะ
คือลุงป๊อกจะบอกผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้ที่เพื่อนๆกด pre-order อะไรกันเนี่ยลุงป๊อกไม่มีขายก็เพราะเรื่องนี้
อ่า ใช่เพราะว่ามันหมดแล้วก็คือคน pre-order คือวันนี้ถ้าสมมติว่าคน pre-order วันนี้ คือคือปีนี้เราคงให้คน pre-order ปีที่แล้วไปละ <laughs> คน pre-order ปีนี้หลายๆคนนะต้องไปรอถึงปีหน้า เพราะมันมันมันไม่พอขายจริงๆคือมันแบบ
อือหือ
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือมัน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 ขายได้ได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือส่วนของเราเนี่ยทำมาประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ product ทั้งหมด คือมันก็จะมาบางส่วนแล้วมันค่อยๆค่อยๆออกมาคืออีก สองสาม ปีเนี่ยมันถึง full capacity เราก็จะไอ้นี่ได้
แล้วแล้วทำไมคนเราเขาถึงถ้าอย่างเงี้ยทุเรียนมันคนมันฮอตฮิตขนาดเนี้ยทำไมทุเรียนถึงต้องไปทำทุเรียนแปรรูปอ่ะ
ครับ เพราะว่ามันไม่ได้สวยเหมือนกันทุกลูกไง คือลูกที่ขายได้ราคาเขาก็จะขายราคาไปลูกที่มันเป็นเศษๆลงมาหรือว่าไม่ค่อยดีแบบกึ่ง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 
อ๋อ
สภาพเป็นกึ่งกึ่ง
อ่ามี
อะไรแบบเนี้ย
มีไหมผมจะได้ลองชิมอาทิตย์หน้าเลย
<laughs> มันไม่มีรู้มันมันหมดมันมันคือมันน้อยน้อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูให้เดี๋ยวลองดูให้
เอาแค่สภาพกึ่งกึ่งเองนะ เอาแค่สภาพกึ่งกึ่งเองนะ
กึ่
โห
งกึ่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 ง ไม่ทุเรียนปากช่องมันมันค่อนข้างหายากอยู่แล้วแต่ว่าคือเนื่องจากเราไม่ค่อยได้โปรโมทคือในในปากช่องเนี่ยเขากำลังจะโปรโมทอยู่ว่าทุเรียนปากช่องก็มีจุดเด่นยังไงคือที่ผ่านมาเนี่ยทุเรียนเอ่อทุเรียนศรีสะเกษเขาภาครัฐเขาสนับสนุนในการโปรโมทคือกิมมิคคือเป็นทุเรียนภูเขาไฟ
เออ อ๋อ
อันนั้นก็อาจจะมีแบบซัลเฟอร์เยอะคือรสชาติเขาจะมีความแตกต่างกับเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรา
อืม ผมผมดูรายการฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ย
เออ
เวลาคนคนมากินที่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
คนที่ไม่เคยกินทุเรียนครั้งแรกเขาบอกว่า
ครับ
ลองจินตนาการ เขาบอกว่าให้จินตนาการว่ามันคือคัสตาร์ดอะโวคาโด
เออจะประมาณนั้น แต่กลิ่นมันไม่ได้นะ
คือคือ ผมคือใช่ใช่เขาบอกว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยอีกอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกับคัสตาร์ดอะโวคาโด
ใช่ใช่มันเหมือนกัน
คือบอกว่า เหมือนกับผักเหมือนกับผลไม้ที่เกิดมาเราไม่เคยกินอ่ะเออฝรั่งเขาก็จะให้คำนิยามขึ้นมาประมาณนี้
เออ ใช่ใช่
แล้วอย่างอย่างของลุงป๊อกลุงป๊อกอยากจะบอกว่าทุเรียนปักช่องลุงป๊อกเป็นไร
ครับ ทุเรียนปากช่องจริงๆเราถ้าเทียบรสชาตินะผมว่าก็เข้าเข้าใกล้คัสตาร์ดอะโวคาโดมากนะเพราะว่าหนึ่งคือเราเราไม่มีกลิ่นคือผมว่าถ้าถ้าที่เยอรมันตอนนั้นที่ที่มีปัญหาว่าโอ้โหคนแม่งเข้าโรงพยาบาลไปเลยเนี่ยถ้าเราเขาเขาส่งทุเรียนปากช่องผมว่าน่าจะโอเคอยู่
อ๋อ
เพราะกลิ่นมันห่างกันเยอะจริงๆคือคือ
อ๋อ
คือคนที่กินทุเรียนปากช่องวันนี้เนื่องจากมันมีน้อยผมว่ากลุ่มกลุ่มผู้กินเนี่ยไม่เยอะ คือคือไม่ได้เยอะมาก
แล้ว
คือแต่ demand มันก็ยังมากกว่า supply อยู่แล้ว ใช่
แล้วแล้วคำถามอีกอันหนึ่งคือแล้วไอไอทุเรียนทุเรียนนนท์อ่ะทำไมมันถึงแพง
ครับ ทุเรียนนนท์นะครับก็ชื่อเสียงเขาด้วยไงฮะมาปลูกกันมานาน
แล้วแล้วแล้วมันรสชาติมันต่างไหม
ผมว่า
ลุงป๊อกเคยชิมไหม
ผมว่าผมไม่เคยชิมผมไม่เคยชิมผมไม่ได้เป็นแฟนทุเรียนมากคือผมจะกินเฉพาะ
หรือว่าลุงป๊อกก็ไม่ชิมเหมือนกัน
ปากช่องเท่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนนะชอบนะแต่แต่พอกินปากช่องแล้วไปกินยี่ห้อไปกินรุ่นอื่นแล้วมันรู้สึกเหม็นมากมันรู้สึกแบบ texture มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อื
จริงๆลุงลุงตุ้ยผมผมว่าต้องลองกินถ้ามันไม่คนไม่ชอบมันกินอาจจะโอเคนะแต่วันก่อนอะลูกค้ามาเราพาลูกค้ามาดูแกอยากทำทุเรียนก็มาที่ที่ที่สวน
ม อื ม
ทั้งสวนเนี่ยมีให้ลูกที่กินลูกลูกเดียวแบ่งๆกันลูกค้ากินแล้วติดใจหรือว่าบางคนที่เขาแบบอาจจะไม่ชอบทุเรียนเนี่ยพอเวลาเขาได้เริ่มกินทุเรียนเนี่ยได้กินทุเรียนปากช่องเนี่ยเขาจะบอกเฮ้ยมันก็กินได้นี่หว่าเพราะว่ากลิ่นมันไม่แรง
อืม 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 อ่า
ใช่ใช่อันนี้จริงๆแล้วก็หลายๆคนผมว่าในตลาดไม่รู้
โอเคถือว่าเป็นถือว่าเป็นถือว่าเป็นความรู้ใหม่แล้วก็จะเป็นโฆษณาสำหรับคุยกับลุงที่ปีหน้าเราอาจจะมีการแบบจับฉลาก
ความรู้ใหม่ <laughs> จับสลากแจกทุเรียน
ได้กินทุเรียน หรือว่าแจกทุเรียนกันมีการเล่นเกมเพราะว่าหลังโควิดแล้วนะเราคาดว่าเราน่าจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มแล้วก็น่าจะมีผู้สนับสนุนมากกว่านี้
<laughs> ใช่ใช่ เออใช่แต่ว่าผมว่าเราก็พยายามดันให้มันครบตอนนี้ก็ห้าสิบกว่า episode แล้ว นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนทุเรียนนะฮะก็ฝากทุเรียนปากช่องไว้ด้วยนะครับอันนี้เราไม่ได้โฆษณาครับเพราะว่าเราก็รู้กันแค่แบบผมก็รู้แค่ทุเรียนปากช่องเป็นหลักแหละแต่ว่า
อ่า เราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะมีขายเยอะขายน้อยขนาดไหนแต่คือเราก็คงจะให้ความรู้แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราอยากจะต่อเติมให้กับผู้ฟังนะครับ
ใช่คือ อ่า ใช่ ใช่ครับสำหรับปีนี้ใครอยากจะ pre-order นะครับก็ติดต่อได้นะครับที่ Granny Farm นะครับ G R A N N I แล้วก็ Farm นะครับ ก็เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับเป็น Business Unit หนึ่งของครอบครัวลุงป๊อกนะครับก็มา pre-order ได้ครับรอช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับผมอ่าสำหรับ
ครับ ครับ
episode นี้นะครับคุยกับลุงก็ เอ่อได้คุย
ขอบคุณมากเลยสำหรับ
โอ้ยินดีครับยินดีฮะทุเรียนเดี๋ยว
ทุเรียน คุยเสร็จนี่ก็หิวเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวต้องพาไปให้อ่านำไปให้ลุงลุงลุงตุ้ยกิน แต่คนที่ผมว่าจองคนแรกนี่น่าจะลุงพงษ์เห็นแกว่า
ครับโอเค โอ้โห
<laughs> อยาก pre-order มานานแล้วหัว
อันนี้เขาเขาเขาสายกินอยู่แล้ว
เออแต่ว่าต้องต้องบอกอย่ากินกับไวน์นะหรือว่าแกจะบอกจะมีไวน์
โอเค ใช่
pairing กับทุเรียนผมก็ไม่รู้นะ อ่ะเอาเป็นว่า episode นี้นะครับก็คุยกันสนุกสนานเนาะเกี่ยวกับทุเรียนนะครับสำหรับหลานๆหรือว่าเพื่อนๆใครที่ฟังอยู่นะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับทุเรียนหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราค่อยๆไปไล่ตอบไล่อ่านนะครับสำหรับ
อืม
episode นี้คุยกับลุงนะครับก็ต้องขอลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับ
อย่าลืมอย่าอย่าลืมตามเรานะครับทุกวันพุธและวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดแคสต์คุยกับลุง